ขอเสียงหน่อยเจ้า ยาวมากเลยเจ้า
ตำบลเชิงดอยมาในหัวข้อคอนเซ็ปต์ที่ว่า ลดโลกร้อน
โลกร้อน
ลดใช้พลังงานลดขยะลด
ลดโลกร้อนเจ้า
โลกร้อน ครับ
ก็เลยวันนี้ก็เลยบาร้อนนะคะโลก
บะฮอนครับฝนตกตะวา
แม่นเจ้า
ตำบลไหนฝนมาตกห้องครับยกมือขึ้นครับตำบลของท่านฝนมาตกตะคืน
มีก็คะมีก็คะ
มีก็ครับมีก็แสดงว่าข้วยละครับ
อ่า
ตกทุกตำบลทั่วทั้งอำเภอดอยสะเก็ดเนาะครับ บ้านคุณพี่ตกไหมครับเมื่อคืนฝน ฝนตกเหมือนกันเนาะครับ มันดังยังไงครับฝน สว่าง
มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปนะจ๊ะของตำบลเชิงดอยนะเจ้าถือป้ายหยุดเผานะเจ้าหมูเฮาไม่เผาป่านะเจ้า
ตำบลเชิงดอยถือว่ามีพื้น
แล้วนะเจ้าก็ยังมีการประชาสัมพันธ์นะเจ้าคือปลูกต้นไม้ รักโลกนะเจ้าอ่าโดยการเน้นพื้นที่สีเขียวในพื้นที่นะคะอ่ามีการขับรถ
โอ้โห รถอันนี้รถเนี่ยครับรถ บี เอ็ม เนี่ยเอารถ
อ่ารถเบนซ์
เอ ทีวี เอ ที วี
เอ ที วี นะเจ้าเปิ้ลบอกว่า
ครับ อีป้ออย่างครับอันนั้นภูเขาไฟวะเนี่ยครับโอ้ไอ้
หยุด เป็นไอ ไอ
กุนๆนะครับระวังมันจะปะทุนะครับเนาะนะครับโลกปะท้อนเนาะ
อ่า
โอ้โหมากับขบวนที่สวยสดงดงาม
โอเคนะเจ้าเปิ้ลบอกว่าเอาธรรมชาติกลับคืนมาช่วยกันรักษาป่านะเจ้า
ครับผม
เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นในชุมชนนะเจ้าแล้วก็เน้นในเรื่องของเศรษฐกิจ พอเพียงนะเจ้าอ่า
กระโปรงที่นะครับอสมตำบลเชิงดอยสวมใส่นั้นนะครับเป็น รียุทธ
เจ้า
นะครับ
รียูสนะเจ้า
ละและรีไซเคิลนะครับ
เจ้า มีการคิดค้นประดิษฐ์โดย
รีไซเคิล ไทยแลนด์
ขอเสียงเลยเจ้า
หน้าคล้ายๆปีโรสลินเลยครับ
คล้ายขนาดเจ้าน่าจะแม่นแล้วค่ะหน้าคุ้นๆเนาะ
หน้าคุ้นๆนี่รถนี่รถครับนี่รถแบกโหนเออไม่โหนวะแบกที่เฮมาเลยยัง
แม่ แม่นกะคะแม่นกะคะอ่า ม่วนเจ้ามีคนแบกเนาะ ต่อไปนะจ๊ะมีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการ ลดขยะนะเจ้าโดยการคัดแยกขยะณแหล่งกำเนิดนะเจ้ามีการคัดแยกขยะอันตรายในชุมชนนะเจ้า
โอ้โหพร้อมคนดีมากนะครับ
เจ้าจัดเต็มค่ะ
มีจัดเต็มครับตำบล
อ่า
เชิง
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง ถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไหว หวั่น จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ วิ่งไม่โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่ หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังสักที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม